เกษตรกรเช็คด่วน เงินช่วยเหลือลดต้นทุนไร่ละ500บ่เกิน20ไร่หรือรับบ่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนเริ่มลงทะเบียน15กรกฎาคม67นี้ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันอังคารที่9กรกฎาคม2567กับผมก็ยังมีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาปีนี้ตามที่ทราบกันนะครับมีเพียงโครงการปุ๋ยคนละครึ่งลดต้นทุนการผลิต ไร่ละ500บ่เกินครัวเรือนละ20ไร่ อัปเดตเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ500ล่าสุดปี67นะครับธกส.เปิดลงทะเบียน15กรกฎาคมนี้ มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่25มิถุนายน2567และที่ประชุมคณะกรรมการธกส.เมื่อวันที่27มิถุนายน2567ที่ผ่านมา ได้เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่ง ซึ่งมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยการผลิตที่สำคัญคือปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวภัณฑ์ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน 4.48 ล้านครัวเรือนพื้นที่กว่า54ล้านไร่ และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ประมาณ 200,000 ครัวเรือนพื้นที่ประมาณ 1.2 ล้านไร่ ทางรัฐบาลนะครับได้มุ่งเน้นการเพิ่มผลผลิตข้าวโดยการใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมตามสภาพนิเวศและพื้นที่เพื่อซอยนะครับลดค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนการผลิต ควบคู่กับการสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีและวัฒนกรรมการผลิตสมัยใหม่เข้ามาปรับเปลี่ยนและพัฒนากระบวนการผลิตข้าว สำหรับขั้นตอนการโอนเงินช่วยเหลือล่าสุดนะครับ รัฐบาลจะช่วยเหลือค่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวภัณฑ์ให้กับ 1. เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต 2567/68 ตามพื้นที่ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้ 2บ่เกินไร่ละ500 บาทต่อไร่ครัวเรือนละบ่เกิน20ไร่สูงสุด 10,000 บาท และเกษตรกรจ่ายสมทบอีกครึ่งหนึ่ง 3 ครับผู้ที่สนใจแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile โดยเลือกรับการสนับสนุนค่าปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ หรือสารชีวพันธุ์ที่ต้องการ ซึ่งมีปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า 16 รายการ 4 เกษตรกรสามารถชำระเงินสมทบค่าปุ๋ยตามที่แจ้งความประสงค์ และสามารถไปรับปุ๋ยสารชีวพันธุ์ได้ที่สหกรณ์การเกษตรในพื้นที่นะครับภายใน 30 มื้อ 5 ธกส.จะเปิดระบบแจ้งความประสงค์โครงการผ่านแอปพลิเคชัน BAC Mobile ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 สำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้นะครับ ก็สามารถนะครับเข้าร่วมโครงการได้ตามปกติ นี่เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจากทางรัฐบาล ซึ่งทางรัฐบาลนะครับจะเปิดให้ลงโครงการนะครับสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเริ่ม 15 กรกฎาคม 2567 นี้ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้ได้รับโครงการดีจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ